อ่าทีนี้มาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธนะคะ ความรักของคนวันพุธในเดือนสิงหาคม ความรักของคนวันพุธในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ความรักคนวันพุธเป็นยังไง ถ้าเป็นคนโสดก่อนนะ คนโสด อ่ะ คนโสดเนี่ยค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะ ขี้กังวล ขี้ระแวง ขี้น้อย ขี้น้อยใจ คิดเยอะ คิดมากนะคะ คิดทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยจะไว้ใจใครด้วยนะ คนวันพุธนะคะ ถ้ายิ่งถ้าในเรื่องของความรักคนวันพุธเนี่ย อยากจะมีคนเข้าใจ อยากจะมีคนเข้ามาดูแล แต่บางทีด้วยความที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะเหมือนที่พี่หมอฟ้าบอกอ่ะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เขาเข้ามาเขาจะจริงจังจริงใจกับเราไหม เขามีใครหรือเปล่า เขาจะชัดเจนกับเราไหม หรือตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างจะวิตกกังวลสับสนนะ สับสนกับตัวเองเนี่ยแหละนะคะ สับสนกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะจะอยากมีคนคุยไหม หรือว่าอยากมีความรักเนาะ แต่ฟ้าหมออาแต่ถ้าตามไพ่เนี่ยไพ่บอกว่าคนวันพุธนะ ถ้าเป็นคนโสดคุณไม่ได้อยากมีความรักนะ แต่คุณเหงาว่าคุณอยากจะมีคนเข้ามาคุยนะคะ คุณอยากจะมีคนคุยมากกว่าที่อยากจะมีแฟนนะ เพราะคนวันพุธก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีคู่บ้างนะ คนวันพุธนะคะ ในเดือนนี้ความรักของคนวันพุธจะเป็นยังไงบ้างในเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักเติมเต็มกันบ้างนะ เรียกว่าถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยต้องเติมเต็มนะคะ ต้องใส่ใจนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันเอาใจกันดูแลกันหน่อยนะคะ เรียกว่าดูแลกันหน่อยเติมเต็มความรักให้กันและกันหน่อย รักมันดูเหงารักมันดูเศร้าอ่ะรักมันดูสั่นคลอนนะคะ บางบางทีเนี่ยมันอาจจะดูรู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันไม่มั่นคง หรือบางคนเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะห่างไกลกันด้วยนะ ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็ห่างไกลกันทางความรู้สึกเนาะแต่ถ้าอยู่กันคนละบ้านคนละจังหวัดเนาะอยู่กันคนละประเทศก็เรียกว่าระยะทางมันก็ส่งผลทำให้เกิดความห่างไกลทำให้เกิดความห่างเหินทำให้เกิดความเหงาได้ในด้านของความรักนะคะ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับความรักของคนวันพุธนะคะ ขอบคุณคนที่กดใจส้มนะ